เปิดทางให้เขาเปิดทางให้เขาอ่ะ
ติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างครับเป็นไงกับพี่ใหม่
ดีใจมากๆเลยครับใช่ตอนที่รู้ว่าจะได้ไปแบบที่รายการติดต่อมารู้ว่าจะได้ไปออกกับพี่ไมค์ก็ดีใจดีใจมากๆครับเพราะว่าส่วนตัวฟังวง 4EVE อยู่แล้วครับฟังเพลงวง 4EVE เยอะมากๆแล้วก็ติดตามพี่ไมค์แล้วอยู่แล้วด้วยครับใช่แล้วแบบก็ดีใจอ่ะได้ร้องกับพี่ไมค์อ่ะ พี่ไมค์ พี่ไมค์น่ารักครับ
หนูมัก
พี่ไมค์สวยมากๆเลย
หนูจะดีใจกับเขาเรียกว่าอะไรได้ featuring กับศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆอะ
อื
หนูจะตื่นเต้นทุกครั้งเห็นว่า
ม อืม
happy
ใช่ครับจริง
ตอน feel ตอนอยู่หลังกำแพงมันตื่นเต้นขนาดไหนคะนุนิวคะ
หลายท่านมาก
คิดว่าน่าจะไม่ตื่นเต้นเท่าพี่ไมค์ <laughs> รู้สึกว่าพี่ไมค์น่าจะตื่นเต้นแล้วก็น่าจะเครียด
อืม อืม
กว่ามากๆเลยเพราะว่าเราก็เคยไปข้ามกำแพงกับเฮียมาครั้งหนึ่งแล้วไป
ใช่
อืม
อยู่หน้ากำแพงเครียดมากๆเลยครับไม่รู้ว่าหลังกำแพงคือใครส่วนหลังกำแพงก็ชิลๆเลยครับไปเหมือนไปแกล้งเขาเหมือน
อืม
จริงๆ
ไปแกล้งหน้ากำแพงเลย
เตรียมแผนไปเยอะไหมคะว่าจะหลอกพี่มายยังไงอะไร
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมไปหลอกเยอะขนาดนั้นครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ไมค์จะจำได้หรือเปล่า
อืม
เออแต่เหมือนวันนั้นเขาร้องเสียงจริงเลยนะไม่ได้ดัดเสียงหรือแปลงเสียงเลย
<laughs> ใช่ครับ ผมไม่ได้ดัดเลยครับ
เราดีใจมาที่เขาจับไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้รายการหนึ่งเขาก็จับเราได้ว่านุนิวแน่นอน
เออ
เอกลักษณ์เสียงเรา
จริงๆดีใจครับที่ยังมีคนที่จับผมไม่ได้อยู่ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าคนรอบตัวก็คือพอร้องปุ๊บ
รู้เลย
นี่แหละนุนิว
อ่า
อ่า
เรียกว่าครั้งนี้ถือว่า
ใช่
complete เลยใช่ไหม
ก็ complete อยู่ครับใช่
อืมกับการติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างคะครั้งนี้แบบว่ามันแบบใจฟูขนาดไหนคะนุนิวครับ
ฟูมากๆอยู่แล้วครับใช่เพราะแฟนแฟนๆแบบ
อืม
support ทุกๆงานจริงๆครับแล้วก็ช่วยเล่นเทรนกันบ่อยมากๆเลยแล้วอันนั้นก็ติดเทรนโลกด้วย
อืม อืม
ดีใจมากๆเลยครับใช่ก็อยากจะให้ทุกคน support พวกเราแบบนี้ไปนานๆนะ
อืมมีคุยกับพี่ไมค์ไหมครับว่าอุ้ยติดเทรนด์โลกติดเทรนด์โลกเลย
อ๋อจริงๆถ้าอันนี้ยัง ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทรนครับ
อืม อืม
ใช่แต่ก็มีแบบว่า มี reply ไปกันบ้างนิดหน่อยครับ reply story
เห็นมีคลิปแฟนๆแบบลงแบบสอนเต้นหยดน้ำตรงน้ำตากันด้วยวันนั้น
อ๋อใช่ครับวันนั้นก็มีเต้นหยุดน้ำตากับพี่ไมค์ด้วยชอบเพลงนี้มากๆเลย
เออ อืม อืมพี่ซีเป็นไงบ้างคะแบบได้เห็นน้องแบบได้ ร้องคู่กับศิลปินที่ชื่นชอบ
อุ้ยจริงๆหนูไป ทุกเขาเรียกว่าทุกยุคเลยนะ
เกือบทุกรายการแล้วนะ
<laughs> ไปทุกรายการแล้วทุกยุคก็รู้สึก โอ้โหหนูเข้าใจแบบว่าอย่างที่เคยบอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเรา
อืม
คงแบบ ก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการร้องเพลงกับคนที่เป็นศิลปินจริงมันสนุกนะมันได้ รู้จักการรักได้เทคนิคใหม่ๆหรือว่าการร้องใหม่ๆอะไรเงี้ย
พี่ซีไปเมื่อไหร่ครับ
ไปไหนครับ
ไปเป็นแขกรับเชิญ หลังกำแพงอ่ะ
ของ หลังกำแพง
มีหลุดบ้างไหมอะ
จะมีไปบ้างไหม
หลังกำแพงจริงๆอยากไปเคยไปแค่หน้ากำแพง
กลัวหลุดกลัวหลุด
หรือว่าจะหลุด เผื่อมีไงเผื่อมีพี่แซวที่หลอก
เขาหลอกถามไงเขาหลอกถามเธอไง
ไม่มีหรอก
อันนี้ลองถาม
หลอกถามอยู่ว่าเผื่อเธอแบบว่า
เขาจะบอกเอาเธอจะไป
ก็ถ้ามี
โดนดิวไว้แล้ว
เออ
สักเทปก็ติด
เออ
เอออึกอักนะเนี่ยอึกอักนะเนี่ย
เขาบอกว่าเพิ่งมาเมื่อกี้
ถ้า
ไปเมื่อกี้
มีหลาย ๆ เทปก็สามารถชวนได้ครับก็
อยากจะไปเป็น
ถือว่าเป็นโอกาสได้ฝึกการร้องเพลงของเราด้วย
อยากจะไปเป็นหลักกำแพงของ
นุนิวไหม
นุนิวไหมคะ
เออไปอีกรอบหนึ่ง
จำได้ไหมถ้าเขาถ้าอยู่เขาจะจำ
เออ
เขาไม่น่าจะเลือกนะครับเพราะว่าน่าจะจำกันได้
ได้ไหม
จำได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นเฮียอยู่หลังกำแพงครับ
น่าจำกันได้ หนูก็ดัดเสียงร้องเพลงเลยสิ
เอาถ้าเป็นเฮียหนูจะดัด <laughs> ว่าเฮียจำได้แน่นอน
เอาไปสิ
อ่ะ
เอาดราม่าของมึงเอาไปคุยเลยนะ
พี่ขออีกเรื่องหนึ่งนะขอโทษนะพอดีว่ามันมีเพจหนึ่งอันเนี้ยโยงอีกแล้วโยนมาคู่จิ้นอีกแล้วว่าแบบคู่จิ้นอย่างเงี้ยจิ้นจิ้นเพื่อเอางานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มันโยงมาเป็นที่เราเลยอีกหนึ่งคู่อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงที่แบบเวลาเจอดราม่าโดนโยงตลอด
อื
อืม
จริงๆไม่มีด้วยเหรอครับ
จริงอันนี้โยงมาที่เรายังไม่เห็นนะ
ใช่
จริงๆอัน
อันนี้เป็นตัวข่าวนะพี่ไม่ได้ถืออันนี้ให้ดู
อ๋อ
เออ
อย่างเวลาเกิดดราม่าอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆจริง
เออเวลามันเกิดดราม่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
เขาชอบเขาเรียก
จริงๆอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตามเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้โฟกัสกับหลายอย่างมากๆเพราะว่ามีหลายโปรเจกต์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นดับแสงระวีแล้วมีเดี๋ยวผมมีซิงเกิลอีกต้องเตรียมตัวมากๆไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเอามีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ยังไม่
ดูเหมือนคู่เราจะมี
เราจะ
ทราบเลยครับ
ดูเหมือนคู่เออใช่
ยืนหนึ่งในการถูกโยงเสมอ
ถูกโยงเพราะว่าเขาบอกว่าเออมันแบบว่าดังมากช่วงนี้แบบเป็นกระแสมากมันจะโดนโยงไปง่ายที่สุดเพราะว่าวงการวายกำลังโดนเขาเรียกว่าโดนโซเชียลถล่มเยอะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆเรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเองนี่แหละเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นเราแบบ
อืม
ดูแลกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ take care กันหรืออะไรเราก็ทำด้วยความเต็มใจครับเราไม่อยากบางทีเราไม่อยากคิดอะไรเยอะเราก็เป็นตัวของตัวเองนี่ก็บอกหนูเสมอว่าเราก็เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งบางเรื่องถ้าเราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่ดีบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดหรือว่าเรื่องไหนที่รุนแรงก็ให้สังคมตัดสินแต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถ หย่อนหรือว่าปรับตัวได้หรืออะไรก็อยากให้โอกาส ในการแบบว่าเออทำตัวแบบให้มันดีขึ้นในบางเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้พี่แบบ
แต่เหมือนคู่เราก็จะเป็นคู่ที่จับมือแบบข่าวผ่านทุกดราม่ามาได้เป็นอย่างดี
ใช่เพราะว่าเออ
เรียกว่าผ่านทุกข่าวมาแล้ว
เลย อืม
เออผ่านทุกข่าวมาหมดเลย
ผ่านผ่านทุกคราว
ทุกดราม่าทุกตัวเรื่องเลย
มาถึงข่าวดราม่าในด้านลบอย่างเงี้ยมันต้องคุยกันยังไงหรือว่ามันต้องให้กำลังใจกันยังไง
จริงๆผมว่ามันก็มีเรื่อยๆเนาะเราไปห้ามให้ทุกคนคิดไม่ได้อย่างน้อยเราก็ต้องแบบคุยกันในบ้าน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจริงใจต่อกันจับมือกันอย่างที่หนูบอกแล้วก็จับมือเดินไป ส่งหนูขึ้นฝั่งฝันส่งเฮียขึ้นฝั่งฝันหรือไปด้วยกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราแค่
อืม
เป็นเราแล้วก็ happy ดราม่าอะไรถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรเราจะไปสนใจทำไมอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันนอยไหมพอ
นูนิว
ใช่
หลายคนมองว่า
ถ้าเห็นก็หน่อยฮะ
เออว่าอีก
เออ
<laughs> แต่ก็ถ้าเราไม่ใช่
แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เจอบ่อยเหลือเกินอะไร
ก็เออ
โดนจับตามองเป็นหลักๆเลย
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าถามว่านอยไหมมีใครที่แบบว่าโดน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราโดนดราม่าบ่อยๆมีใครไม่นอยบ้าง
อืม
เออ
ใช่
<laughs> มันก็มีนิดหน่อยแหละครับแต่ก็ นั่นแหละครับก็ช่างมันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
นุนิวรู้สึกโชคดีขนาดไหนครับที่มีเฮียอยู่ข้างๆในทุกดราม่าเลย
อืม
หนักจริงงงมาก
โอ้
สองตอบกันเลย
มันเป็นเด็กบ้านกู
<laughs> จริง
ว้าว
คือจริง
เออเป็นเลย
ไปใต้แล้วแหละคุณว่า
อ่ะเดี๋ยว
ให้เกียรติสถานที่มาก
ให้เฮียตอบให้เฮียตอบก่อนให้เฮียตอบ
ให้เกียรติสถานี
เหมือน
ตอบก่อน
เออ
ว่า
เออ
ไม่จริงๆ อยากจะบอกทุกคนกลับมากกว่าว่า
ให้น้องตอบก่อนให้น้องตอบก่อนแล้วก็ให้เฮียปิด
เดี๋ยวให้น้องตอบก่อน
เอาให้เราตอบก่อน
ดีใจครับดีใจเพราะว่าก็จริงๆก็อยู่กับเฮียมาก็2
เออ
ปีกว่าๆแล้วครับก็จับมือเดินกันมาตั้งแต่แรกยันวันนี้ก็ยังจะจับมือด้วยกันต่อไปแบบนี้แหละครับจริงๆก็ ถ้าไม่มีเฮียอยู่ก็
ไอเฮีย
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีเฮียไว้นี่แหละครับสบายใจที่สุดแล้ว
เฮียอยากจะบอกอะไรกับน้องไหมคะ
อ่ะเฮีย ที่อยู่ข้างๆน้องตลอด
โอ้ยจริงๆผมสบายใจมากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ชอบเรื่องดราม่าอะไรเงี้ย ปกติถ้าเราจินตนาการถ้าเรายืนตรงเนี้ยคนเดียวเราต้องแบบ เจอคำถามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มีหนูสบายใจมากกว่าครับผมจะเป็นคนอื่นก็แบบ ไม่ใช่อ่ะเราทำงานเรารู้จักกันมาแล้วเราแบบเดินทางด้วยกันมามันเข้าใจอะไรมากกว่า
รู้ใจกันแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าดีใจที่มีหนูเป็น partner
โอ้ยดีใจทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าเป็น partner เป็นคนดูแลเป็นอะไรอนาคตก็ตามแต่ก็จะดูแลกันอย่างนี้ส่ง
โอเคนะ
สวยงาม
อายิน